ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นของชาวราศีกุมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ เดี๋ยวครูลืมนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นนักทำนายดวงนะคะ อยากจะมีอาชีพ เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเป็นนักทำนายไพ่ทาโร่นะคะครูเปิดคอร์สเรียนนะคะ ศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์เป็นครั้งที่แปดนะคะ จะเปิดสอนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็รีบมาสมัครเรียนได้นะคะ คือสมัครเรียนก็คือทักหาน้องแอดมินเนาะบอกว่าจองสมัครเรียนนะคะ ค่าจองก็อยู่อยู่ที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนต่างที่เหลือก็ค่อยจ่ายในวันใกล้เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเวลาเก็บตังค์อยู่นะคะเนาะมาเรียนกันนะคะ เอาไว้เป็นอาชีพเสริมนะคะ หรือเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะคะ ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะคะ มีความรู้ดีกว่าไม่มีนะคะอ่าเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสาร กับชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ลัคนากุมนะคะ เป็นยังไงบ้าง เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะ เป็นไพ่ King of Wands นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ The Devil นะคะ เก้าเหรียญนะคะ The Wheel นะคะ สิบเหรียญ แปดเหรียญ ชีวิตของคุณนี่แบบว่าอยู่กับเงินเยอะมากนะ แต่ว่าไม่ได้ครอบครองไหม เหมือนหาเงินมาได้ก็มีอะไรที่รอให้คุณ จะต้องจ่าย จ่ายเพื่อเคลียร์ปัญหาไหม อืม นะคะไพ่ Justice เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้าย Judgment นะคะ มันเป็นในเรื่องของการตัดสินการพิพากษาเกี่ยวข้องนะคะ ชาวราศีกุมชีวิตของคุณไปเกี่ยวข้องกับคดีความการพิพากษาใช่ไหม หรืออาจจะเป็นคนในบ้าน คนที่อยู่รอบตัวคุณบริวารของคุณนะนะคะ มีเรื่องของคดีความ เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณจะต้องพลอยลำบากไปด้วยนะนะ จะเป็นเรื่องของบริวาร นะคะ ทำให้คุณจะต้องคอยแก้ไขปัญหาให้เขาอยู่ตลอดเลย คือชีวิตคุณในอดีตที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่า คุณอาจจะอยู่ในความโชคดีนะคะ หาเงินได้เยอะนะคะ ประสบความสำเร็จกับการทำงานการทำมาค้าขายอะนะคะ แล้วอยู่ๆชีวิตของคุณมันก็ตาลปัตรไปหมดเลย จากจุดที่สูงสุดมีความสุขมากสุดๆ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มมีปัญหาชุลมุนมากนะคะ คือหลักๆเกี่ยวกับบ้านครอบครัวนั่นแปลว่าภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณไม่สงบเลย มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แล้วคุณก็คือตัวหลักของครอบครัวณปัจจุบันนี้นะคะ ช่วงนี้ใจร้อนนะชาวราศีกุม ช่วงนี้สับสนใจร้อนว้าวุ่นนะ เราก็ อยากรวย ใครๆก็อยากรวย ครูก็อยากรวยนะคะ อยากรวย อยากมีเงินใช่ไหม เขาบอกว่าคุณคาดหวัง ถึงความเป็นอยู่ที่ดี ชีวิตที่มันสุขสงบนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะแฮนเดิลจัดการปัญหาชีวิตนะคะ อืม เดือนนี้อาจจะได้รับคำตอบกับสิ่งที่รอคอยมานานนะคะ ในเรื่องของการพิพากษา การตัดสินในเรื่องของคดีความหรือการ รอคอยการสิ้นสุดความยุ่งยากความลำบากที่คุณเจอมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานชาวราศีกุมเป็นยังไง นะคะ ไพ่สื่อสารออกมาอย่างไรบ้าง หลายๆคนทำงานเกี่ยวข้องกับเงินนะคะ เงินจำนวนมากๆนะคะ นั่นแปลว่าคุณเป็นธนาคารนะ อยู่กับธนาคาร ตลาดหลักทรัพย์นะคะ เรื่องหุ้นหรือว่าวงการอสังหาที่ดินตึกรามบ้านช่องนะคะ คุณก็อยู่กับวงการพวกนี้นะคะ หรืองานธุรกิจการค้าการขายของคุณในอดีตที่ผ่านมาก็ทำเงินได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ การงานของคุณช่วงนี้มีปัญหาค่อนข้างจะจุกจิกมากเลย อืม จากจุดที่แบบมันง่ายมันราบรื่นนะคะไม่มันเหมือนคุณกำลังเริ่มกลายเป็นผู้ประสบภัยอะนะคะ เออ เพราะช่วงนี้คุณกังวลมากนะคะ เหมือน มีคู่แข่งทางการงานนะคะ ถ้าใครทำธุรกิจค้าขาย น่าจะมีคู่แข่งทางธุรกิจเกิดขึ้นนะคะ มีคู่แข่ง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่พอใจ ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ คุณพยายาม ที่จะแก้ไขปัญหาอยู่ไหม เพราะว่า มัน drop ไปเหมือนกันนะ ยอดขายตกเหมือนกัน เพราะว่าคุณเคยได้สิบเหรียญ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณได้แค่แปดเหรียญ อืม มันฝืดอะค่ะ การทำงานของคุณทำยากมากขึ้น มันไม่ง่าย มันไม่โชคดีเหมือนเดิม นะคะ ในใจของคุณคืออยากให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง อยากให้ทุกอย่าง เรียบร้อยได้แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนมาก่อกวนนะคะ มีคนมาแกล้งนะคะ ทำลายงานของคุณก็ได้ ทำลายชื่อเสียงของคุณ มีคนจงใจที่จะทำเรื่องราวแบบนี้สิ่งนี้อยู่นะคะ อ่ะ ในเรื่องงานของคุณมีอะไรอีกไหม อืม ในพลังงานเขาก็บอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ มีความขยันขันแข็ง นะคะ เป็นคนที่ตั้งใจ ตั้งใจดีอย่างมากเลย เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนโชคไม่เข้าข้างคุณเนาะ เป็นจังหวะการขาลงของชีวิตนะคะ บางคนเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันกับเจ้านายในที่ทำงาน โดนเพ่งเล็ง โดนเพ่งมองถูกจับผิด หรือว่า ตอนที่เขาชักชวนคุณมาทำงานด้วยกันน่ะ คือดีมากนะคะ แต่พอว่ามาอยู่มาเรื่อยๆอ่ะ เขาเริ่มกลายพันธุ์ไหม ออกลายไหมคะ คือคุณจะเห็นท่าทีที่มันผิดปกติไป จะเห็นอารมณ์ของเขาที่มันร้อน การกดขี่ข่มเหงคุณ การข่มขู่หรือเจ้านายเอาแต่ใจไหม อืม คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่ จัดการทางอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เหนื่อยจังเลยนะคะ เหมือนเราตัดสินใจผิดพลาดอย่างหนักเลย ในการย้ายงานมาร่วมงานกับเขา นะคะ อืม ชุลมุน แล้วก็เป็นในลักษณะของการโดนโยนความผิดในเรื่องของงานงานนะ เหมือนคนอื่นทำงาน ลูกน้องทำงาน แล้วเขาก็โยนความผิดมาให้คุณ เจ้านายทำความผิดก็โยนมาให้กับคุณ แล้วมันก็เหมือนเป็นจุดที่คุณหลีกหนีไม่ได้ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะต้องค่อยๆแก้ไขกับปัญหาตรงนั้นไปอะนะคะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ชาวราศีกุมค่อนข้างอึดอัดอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ มันไม่เหมือนแบบกับที่ดิวกันเอาไว้ไม่ตรงเลยอะนะคะ มาดูกันต่อนะ ในส่วนของ หน้าที่การงานนะคะ จะเป็นยังไงอีก อืม หลายคนก็มีความปรารถนาในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ อยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง แต่ว่า เหมือนพยายามเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ มันก็ดันไม่ขึ้นนะ ช่วงนี้ของชาวราศีกุมเนี่ย ให้เรามาระวังชื่อเสียงด้านลบนะ มันจะแบบมาถึงคุณน่ะนะคะ มีคนดิสเครดิต นะคะ แต่หลักๆเหมือนคุณกำลังโดนหลอกใช้ คุณกำลังเสียรู้เขาเนี่ย ตอนที่แบบรู้จักกับคนที่แนะนำมาทำงานด้วยกันนะฮะ เขาอาจจะเสนอการเงินมากมายให้กับคุณเลย ขายฝันนะ ผลประโยชน์ที่สวยงามนะคะ พอมาแล้วแบบมันไม่ตรงกับภาพลักษณ์ที่คุณเห็นนะนะคะ เหมือนโดนหลอกใช้ เสียหลักอย่างหนักเลย แล้วมันก็ทำให้คุณแบบอยู่ในสถานการณ์ที่ชุลมุนนะคะ แล้วถามว่าคุณจะผ่าน คุณจะผ่านจุดนี้ไปได้ไหม ใช้เวลานะ สักพักใหญ่เลยนะ ตลอดทั้งเดือนสิงหาเนี่ยก็รับมือกับการแก้ไขปัญหา หรือการโดนโยนงานจากหัวหน้างานได้เลยนะคะ อืม ก็จะโดนอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณแบบแก้ไขปัญหาแบบคุณไม่คิดอะไร เหมือนคุณเป็นโรบอทอะ เป็นหุ่นยนต์อะ ไร้ซึ่งความรู้สึกไร้หัวใจอย่างนี้ มันก็ช่วยทำให้คุณผ่านไปได้ง่ายขึ้นนะ เขาให้คุณทำอะไรคุณก็ทำ ทำ ทำไปเหมือนเป็นหุ่นยนต์อะนะคะ ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อย อย่างน้อยมันจะช่วยบรรเทา ทำให้คุณรู้สึกว่า ทุกอย่างมันไม่ได้เจ็บปวดมากเกินไป อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ขออนุญาตดูต่อ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะ งานของคุณ มันก็อาจจะสะดุดนะคะ มันจะดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะทุกคนพลังงานกันในเรื่องงานของคุณอะของชาวราศีกุมมันจะขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายซึ่งมันเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความพยายามเยอะมากๆในการแก้ไขปัญหาอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ใช้ความอดทนมากๆในการประสานงานเพราะ ตอนนี้คือประสานอะไรไปก็ชุลมุนหมดนะคะต้องอดทนนะบางคนเป็นเซลล์ไหมคะคุณต้องทำยอดขายหรือไม่ ต้องทำยอดขายเยอะๆนะคะแล้วเหมือนคุณโดนกดดันเรื่องยอดอะเพราะตอนนี้คุณคุณทำงานยากเหมือนกันนะคะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในระหว่างของการทำงานก็เขาก็บอกว่าให้คุณใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยๆขยับไปนะคุณก็จะผ่านพ้นในจุดที่มันยากลำบากตรงนี้ไปได้นะคะแต่แนะนำว่าอย่าใจร้อนมากเกินไปอย่าใจร้อนจนตัดสินใจที่จะใช้ทางลัดหรือทำงานข้ามขั้นข้ามสเต็ปไปเดี๋ยวมันจะยุ่งยากมากกว่าเดิมแล้วแก้ไขยากมากด้วยนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนะคะเพราะบอกว่าตรงนี้ให้ทำเป็นไปตามแบบแผนที่ควรจะทำนะคะนี่คือดวงการงานของคุณ เรามาดูในส่วนของการเงินนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นยังไงของชาวราศีกุม เนี่ยเงินสะพัดมากคำว่าสะพัดนี่เกิดขึ้นในอดีตนะ คุณถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณก็ขายดีมากนะคะชีวิตร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้ รุนแรงเหลือเกินนะคะกับปัญหาชีวิตนะคะแล้วมัน มันเกิดขึ้นเกิดแต่กับคุณไหมมันเกิดแต่กับคุณแต่คำว่าเกิดแต่กับคุณคือมันสุดท้ายแล้วคุณจะคือเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นอะเพราะว่าภายในบ้านของคุณร้อนมากอะค่ะตอนนี้วุ่นวายนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องของคดีความการพิพากษาเนาะแล้ว การมีปัญหาคดีความตรงเนี้ยซึ่งตัวคุณจะต้องแบบ ดิแบบสู้อย่างหนักเลยอะนะคะต้องสู้ต้องจัดการนะนะคะเป็นเป็นในเรื่องของการใช้เงินกับคดีความไป เยอะพอสมควรเลยนะคะเยอะพอสมควรเลยก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับความคาดหวังเพราะว่าคุณคาดหวังว่าคุณอยากได้เก้าเหรียญคุณอยากได้สมมติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอยากให้มันดีเก้าสิบจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่หวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกคุณอยากได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไม่ได้เพราะคุณจะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณคาดหวังเอาไว้เยอะๆนะคะในเรื่องของรายได้การเงิน คุณก็จะมีอยู่พอประมาณ คุณก็จะหาได้พอประมาณนะคะอาจจะไม่ได้อู้ฟู่เหมือนในอดีตที่ผ่านมา รวมไปถึงแบบ การใช้จ่ายนะคะหลายๆคนติดการพนันหรือเปล่าคะเพราะว่าเป็นไพ่ The Devil ขึ้นมา อืม จริงๆคุณหาเงินได้เยอะมากค่ะราศีกุมแต่ว่าเหมือนมีพลังงานเทาๆอะนะคะ เป็นการพนันเข้ามาเกี่ยว แล้วเหมือนคุณติดการพนันไหม แล้วคุณก็จ่ายกับการพนันไปเยอะมากอะนะคะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบการเงินของคุณแบบ มันก็สะดุดนะคะ เหมือนคุณหามาได้คุณไม่มีเงินเก็บอะคุณจะต้องมาจ่ายค่าหวย ค่าการพนัน หรือใช้หนี้ หนี้นอกระบบอะไรพวกเนี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีโอกาสในการหาเงินได้ตลอดเลยมากมายเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่เหลือค่ะ <laughs> ไม่เหลือเก็บอะไรเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ กลับมาตั้งหลักใหม่นะจ๊ะ ลดได้ก็ลดนะ หยุดได้ก็หยุดนะ ในเรื่องของการพนันอะไรต่างๆ คือหวยโชคลาภเราก็เสี่ยงได้ซื้อลอตเตอรี่ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีขอบเขตอะ ต้องมี limit อะ บางคนอะนะคะเขาซื้อหนึ่ง ถ้าคนมันจะถูกนะคะ ซื้อแค่หนึ่งใบมันก็ถูกจริงๆนะ อืม มันอยู่ที่ดวงของพวกนี้นะคะ การลงทุนของคุณมันมีความเสี่ยงมากต่อชีวิตของคุณในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นคุณก็ระมัดระวังนะคะ อันนี้อ้อคุยแบบสื่อสารตามไพ่ให้เนาะ อืม ไม่ได้ถือวิสาสะที่จะมาอบรมใคร อันนี้ต้องขออภัยอ้อพูดตามหน้าไพ่ให้นะคะ อ่า ทีนี้ใน ในตรงนี้เขาก็บอกว่า อืม เหมือนหาได้ไม่เหลือเก็บอะค่ะ มันไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องไปหมดเลยนะคะ หรือบางทีก็คนในบ้านคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะนะคะ มาเอาเงินคุณไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เลยอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยเหนื่อยหน่อยเนี่ย เป็นความรู้สึกเหนื่อยล้ากับภาระกับคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ เหมือนคุณเหนื่อยนะ แต่คุณก็พักไม่ได้ คุณก็หยุดไม่ได้ คุณก็ต้องสู้ของคุณต่อไป แต่ว่าถามว่าเงินมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันแย่ แย่มากๆไหม มันก็ไม่ ไม่ได้แย่ถึงขั้นคุณติดลบ เพราะคุณยังผ่านตัว เอาทางหาทางออกให้กับตัวเองได้ เงินน่ะ มันเป็นลักษณะเงินเงินผ่านมือค่ะ เข้ามาแล้วก็ออกนะคะ อืม ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพนี่ชัดเจนมากเลย ชาวราศีกุม อืม คนรอบตัวของคุณเจ็บป่วยหรือไม่นะคะ คือการที่คน คนรอบตัวของคุณป่วย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณป่วย เพราะคุณจะต้องไปดูแลคนป่วยไง อันนี้ไม่งงเนาะ อืม นะคะ เพราะว่าตำแหน่งบ้านครอบครัวนะคะ มีปัญหาเป็นพลังงานมันเสีย เสียหายตัวในตำแหน่งบ้านของครอบครัวนะคะ เอ่อ มีเกี่ยวข้องกับมะเร็งนะคะ ต่อมน้ำเหลือง ต่อมลูกหมากนะคะ มดลูก ปากมดลูก อะไรพวกเนี้ยค่ะ อืม นะคะ อวัยวะเพศ นะคะ ระบบสืบพันธุ์นะอย่างที่ที่ที่พูดมาคือเกี่ยวข้องกับมะเร็งอะนะคะอืม คือมีอะไรหนักๆแล้วก็ชุลมุนอยู่เหมือนกัน บางคนมีปัญหาในเรื่องของสายตาผ้ามัวนะคะ ขาดวิตามินหรือเปล่าคะ ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะ ทานวิตามินหน่อยนะคะ อืม คุณเหมือนคุณกำลังรอคอยคำตอบ เหมือนคุณกำลังลุ้น ในเรื่องของสุขภาพของคนรอบตัวมากกว่านะ ตัวคุณ ตัวคุณไม่ได้เป็นอะไร คุณก็อาจจะมีอาการหงุดหงิด อารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ อ่ะเป็นความเป็นความกระวนกระวายใจ เป็นความใจร้อนนะคะ อืม นะคะ แต่ว่าหลักๆว่ามองว่าคนรอบตัวคุณของน่าจะเป็นมากกว่า เป็นโรคที่มันหนักๆเลยอะค่ะ นะคะ เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะคะ เหมือนลุ้นว่าเขาจะหายไหม การทำให้คีโมนะคะ การให้แบบเคมีบำบัดอะไรพวกเนี้ยนะคะ เหมือนคุณลุ้นคำตอบว่าเขาจะหายหรือไม่เอามาดูซินะคะ <coughs> เนี่ยเกี่ยวข้องกับเคมีบำบัดขึ้นมานะคะ เขาก็สู้นะ คนรอบตัวคุณนะหายนะ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่อะค่ะ แต่กว่าจะหายได้ก็ก็เหนื่อยนะคะ เหมือนลุ้นสุดตัวสุดพลังเหมือนกันนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลือเอาไว้อะค่ะนะคะ อืม อืม เขาก็บอกว่าพอช่วยแล้วคุณก็จะโล่งนะคะ ในส่วนของตัวคุณมีอะไรหรือไม่นะคะ สุขภาพที่ต้องเตือนระมัดระวัง คุณน่าจะมีโรคประจำตัวเก่า เบาหวาน ความดัน ไขมัน น้ำตาลในเลือดสูง นะคะ เคล็ดขัดยอกตามข้อแล้วก็เป็นหินปูนในกระดูกอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ เกี่ยวข้องกับกระดูก นะ แล้วก็ภายในก็รวนๆอยู่เหมือนกัน คุณก็เป็นเยอะนะคะ <laughs> นะ เออ เขาก็บอกว่ามันก็มาจากทั้งความเครียดอะไรต่างๆนานาการพักผ่อนไม่เป็นเวลาหรือว่าทานอาหารไม่เป็นเวลา คุณก็ต้องควบคุมดูแลตัวเองหน่อยนะคะ อืม แต่ว่า โดยรวมแล้วนะคะ อืม คุณก็จะแข็งแรงถ้า คุณตัดความเครียดได้นะคะ แล้วก็หันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของ ความรักคนโสดชาวราศีกุมเป็นยังไงนะคะ เหนื่อยไหม โอเคไหม คุณมีบ่วงกรรมกับคนรักเก่าเนาะ คนรักเก่าของคุณนะคะ เหมือนแกล้งคุณนะ ไม่อยากให้คุณสมหวังในเรื่องของความรัก ไม่อยากให้คุณได้เจอความรักใหม่ๆ คนรัก ใหม่ๆเลย มันเป็นพลังงานของการขัดขวาง แต่ว่าคนโสดก็จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้นะคะ จะหลุดพ้นจากการโดนกลั่นแกล้ง รอดพ้นนะคะ ทีนี้ชีวิตของคุณคุณอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของความรักครั้งใหม่ เพราะว่า สิ่งที่มันอยู่รอบตัวของคุณมันยังเป็นปัญหาชีวิตอยู่แล้วคุณจะต้องแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะครอบครัวนะคะคุณคาดหวังอะใจของคุณปรารถนามากที่สุดคือความร่ำรวย ปรารถนามากที่สุดคือความร่ำรวยการมีเงินนะคะ มีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอยากให้ชีวิตของคุณมัน สิ้นไร้ปัญหาอยากให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่าพลังงานของคุณปรารถนาไปเฉดเช่นนี้นะคะหรือบางคนก็อยากมีชื่อเสียงด้วยคุณมุ่งพุ่งเป้ามุ่งหวังไป ในรูปแบบสิ่งนี้นะคะ อืมมาดูว่าเป็นยังไงนะ เหมือนคุณช่วงนี้คุณ ค่อนข้างตึงเครียดอยู่เหมือนกัน คุณมีภาระกับสิ่งที่คุณต้องแบกรับรับผิดชอบนะเนี่ยปรารถนามากเลยนะคะอยากจะรวย <laughs> ไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ขอแค่มีเงินเยอะๆก็อยู่ได้นะคะคุณคุณคิดไปเช่นนี้นะแต่ว่าถามว่าคุณมีคนที่อยู่รอบๆตัว ไหม คุณดิวกับเพื่อนต่างเพศนะแต่มันเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ่านในเรื่องงานมากกว่านะคะโอกาสหน้าที่การงานแต่ว่า ดูคุณยังไม่ได้ถูกใจใครนะคะเพราะคุณก็ค่อนข้างขอโทษนะเหมือนคุณก็เลือกมากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เลือกเยอะนะคะอืมเลือกเยอะนะก็ไม่ผิดนะคะอยู่ที่ความพึงพอใจ นะคะเขาก็บอกว่าอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณนะคะ อืม ถ้าเราไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมแหละนะคะคือใจของคุณคุณอ่ะคุณอยากรวยคุณอยากประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ นะคะอยากให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายกับหน้าที่การงานให้ได้ก่อน นะคะส่วนความรักเนี่ยเหมือนอาจจะมีต่างเพศอะไรต่างต่างเข้ามาแต่ว่า ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักนะคะแบบลับๆนะคะหรือก็ยังไม่ได้ถูกใจยังเห็นด้านเสียข้อเสียในตัวของคนคนนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้เนาะช่วงนี้คุณคุณอยากจัดการชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะคะอ่าโอเคค่ะเรามาดูกันต่อนะคะพลังงานของคุณนะคะในความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นเป็นเช่นไรนะคะ ก็ในพลังงานตรงนี้ก็ วุ่นวายจังเลยกับความรักครั้งนี้เหมือนคุณไม่ได้ต้องการความรักครั้งนี้แล้วคุณเคยวาดฝันว่าเขาเป็นคนดีมาก เพอร์เฟกต์ สมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะ หรือ คือในอดีตอะค่ะมันเป็นความโชคดีที่ได้เจอกันแต่ว่า นานเข้ามันเหมือนเป็นความโชคร้ายที่ได้เจอกันนะคะบริบทมันเปลี่ยนความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะเหมือนได้เห็นเนื้อแท้ธาตุแท้ ของเขาในเรื่องของความเห็นแก่ตัว นะคะคุณเห็นเขาคือในช่วงเวลาที่มันเลวร้ายในช่วงเวลาที่ยุ่งยากลำบากเหมือนคุณได้เห็น คนคนนี้มากขึ้นแล้วคุณแบบ ได้รู้อะค่ะว่า โอ้โหเขาไม่ได้จริงใจกับคุณเขาเข้ามาหาคุณเพราะเขาแค่ต้องการผลประโยชน์เพียงแค่เท่านั้นเอง นะคะมันเป็นพลังงานที่ คุณเหมือนตัดใจได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็เห็นความจริงมากขึ้นก็เลยยอมรับได้ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรม น่าจะไม่ใช่คู่ครองที่ที่ดีกับคุณนะนะคะ อืม ทีนี้ในพลังงาน สิ่งที่ไพ่สื่อสารเขาบอกว่าตอนนี้คุณอยากทำงานนะนะคะ คุณอยากใช้ชีวิตของคุณ แบบ ไม่ต้องมีคู่ไม่คาดหวัง คาดหวังแต่รวยอยากมีเงินนะคะ อืม อย่างหลายๆคนก็เจอแต่คนที่เข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์ เพราะคุณเป็นคนทำงานเก่ง เพราะคุณเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วเขาต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณน่ะนะคะ เนี่ยคิดไม่ดี เป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ ตอนนี้คุณตาสว่าง คุณเห็นความจริง แล้วคุณก็ไม่ได้เสียดายอาวรณ์อะไรกับคนคนนี้ เหมือนคุณได้เห็นว่าตัวเองมีสถานภาพที่เหนือกว่าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เรามาดูกัน คนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกเหรอ อืม มันก็ไม่ได้มีคำว่าความรักนะคะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นขึ้นมา มันเป็นพลังงานของคนคนนี้กำลังหลอกใช้คุณ กำลังหวังผลประโยชน์ หวังอำนาจบารมีในบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณนะคะ อืม คุณก็ คุณน่าจะรู้มานะคะ รู้มาสักพักหนึ่งแล้ว หรือสัมผัสได้อะนะคะ จากเซนส์ของคุณจริงๆอะนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ เหมือนคุณจะได้ไปเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ นะคะ คุณน่าจะได้ไปเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ตัวจริงของคุณนะคะ คนที่ใช่ของคุณจริงๆ ซึ่ง ความสัมพันธ์ที่ใช่อะค่ะ นะคะ รอไม่นานหรอก หลังจากที่คุณผิดหวังจากความรักครั้งนี้ แล้วคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ ใจดีกับคุณมากๆ ดีกับคุณมากๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หลุดพ้นแล้วจากความรักที่ไม่พึงปรารถนาทั้งปวงนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของ ความรักของคนมีคู่ คู่นี้ก็ช่วงนี้อยู่ในเหตุการณ์ของการทะเลาะกันนะคะ นะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันจากความสัมพันธ์ที่สุขสงบมีความสุขมากๆ แต่ตอนนี้มีความทุกข์เข้ามาเยือน มีปัญหาในเรื่องของเงินทองในบ้านในครอบครัว นะคะ การนอกใจเนี่ยมีเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นนะคะ อืม เหมือน แฟนของคุณเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนรู้จักกับเขาเยอะแยะมากนะคะ แล้วก็มีคนพยายามเข้าหาเขาผ่านโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้มัน มันเหมือนคุณทะเลาะกันบ่อยเนาะ อืม ทะเลาะกันบ่อยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่แบบ อะไรอะไรมันก็ขวางหูขวางตาไปหมดอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถามว่าคุณจะถึงขั้นเลิกกันไหม ไม่ค่ะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะเหมือนพวกคุณอาจจะมีข้อตกลงระหว่างกัน หรือว่า ทะเลาะกันบ่อย เจ็บปวด เกินกว่าที่จะมานั่งทนกับความรู้สึกพวกนี้ได้ก็เลยเลือกที่จะแบบ แยกย้ายอยู่ใครอยู่มันไปทำงานไปใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบคือคำว่าครอบครัวนะคะ หรือว่าบางทีมันมีเรื่องในในเรื่องของหน้าตาทางสังคมด้วยนะ ในความรักเนี่ยบอกเลยว่า คือใจของคุณตอนนี้คุณต้องการทำงาน คุณต้องการทำงาน คุณต้องการรวยด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ต้องการพึ่งเขาแล้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีความคิดที่ดูถูกคุณมากนะคะ ดูถูกคุณอะไรประมาณนี้เขาเหมือนเขาอาจจะฟังคนในครอบครัวเขาญาติของเขาพ่อแม่พี่น้องเขามากเกินไปจนมองคุณในด้านลบอะค่ะ แล้วคุณก็เหลืออดมาก คุณก็แบบเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณลุกขึ้นมา สร้างเนื้อสร้างตัวในการทำงาน นะคะ ต้องการทำงาน ต้องการ การมีเงินด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณก็ไม่คิดจะพึ่งพาอะไรเขาอีกเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นลักษณะของ การจัดการเลือกที่จะจัดการชีวิตตัวเองนะคะ ด้วยความสามารถของตัวของคุณเองนะ แต่ความรักเนี้ยมันมีมันมีการนอกใจเข้ามานะคะ สิ่งที่เห็นคือเหมือนเขาไปลุ่มหลงมือที่สามมากๆด้วยอะค่ะ ไปติดมือที่สามไปลุ่มหลงมาก แต่ว่า ก็ไม่เลิกกันกับคุณนะคะ เพราะด้วยตัวคุณยังให้ผลประโยชน์ทางการเงินกับเขาอยู่นะคะ คือ คือบางคนอาจจะมีเงินเยอะ มีทรัพย์เยอะ ทรัพย์สินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า อยู่กับคุณแล้วดูดเงินดูดทองมาให้ แต่ก็นอกใจคุณไปสมสู่นะ <laughs> ไป เออ ไปอยู่กับมือที่สาม เหมือน เหมือนเขาติดมือที่สามมาก หลงมากอะไรประมาณนี้ แล้วมือที่สามก็เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ ชุลมุนไปหมดเลยนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ เออ ขอทำงานแล้วไม่คิดหวังอะไรกับความรักแล้ว ถึงแม้ว่าเลิกกันกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ ขอใช้ชีวิตของตัวเอง ขอทำงานของตัวเอง จากครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ครอบครัวที่ดีมากๆ กลายเป็นแบบเหมือนครอบครัวมันแตกอะค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่คุณก็ เหมือนเริ่มจะ รับ ไม่ถึงว่าคุณรับได้ไหม มันก็รับไม่ได้หรอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ คุณเริ่มรักความสงบสันโดษอะค่ะคุณเน้นมีเงินแล้วก็ทำงานในในสถานภาพของตัวเองต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะของชาวราศีกุมประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ